กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ อันแสนสงบเงียบ ในเวลากลางคืน แต่ตอนกลางวันโคตรวุ่นวาย เพราะมีแม่ไก่แจ้ตัวหนึ่ง ชื่อว่า แม่แจ้เพชรตาแตก แม่แจ้เพชรตาแตกไม่ใช่ไก่ธรรมดา มันเป็นไก่ที่มีความมั่นใจระดับจักรวาล วันๆไม่ทำอะไร นอกจากเดินวนรอบเล้าแล้วร้องว่า คอกคอกคอกไข่ข้านั้นงามปานจันทร์วันเพ็ญไข่ไก่อื่นเป็นได้แค่ลูกหิน ไก่ตัวอื่นทั้งในเล้าทั้งนอกเล้า พากันเบ้ปาก บางตัวถึงกับแอบจิกหางแม่แจ้ยามเผลอด้วยความหมั่นไส้ แต่แม่แจ้ก็ไม่เคยแคร์ เดินเชิดหงอนตั้งใส่รองเท้าแตะ จินตนาการเอาเองนะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในฤดูปลูกแตง ยายคำเจ้าของบ้านก็ประกาศว่า ปีนี้จะมีงานประกวดไข่งามประจำหมู่บ้าน ใครมั่นใจว่าไข่ตัวเองสวย เชิญส่งได้เลย ทันทีที่ได้ยิน แม่แจ้ก็ร้องออกมาดังลั่นเล้า ฟ้าส่งโอกาสมาให้ข้าแล้ว เตรียมรับตำแหน่งเจ้าแม่ไข่งามแห่งตำบลได้เลย จากนั้นแม่แจ้ก็ไปคุ้ยหาตะกร้าเพื่อใส่ไข่ไปประกวด แต่ปัญหาคือมันหาตะกร้าไม่เจอ จึงเดินไปขอจากยายคำ ยายคำในขณะนั้นก็ยุ่งอยู่กับการทำกับข้าว ไม่ทันดูว่าตะกร้าที่ให้ไก่เป็นตะกร้าอะไร เอาไปเลยไอ้แจ้ ตะกร้าอยู่ใต้ถุน เอาไปเถอะ อย่าให้ข้าเดินหลายรอบ แม่แจ้ดีใจสุดๆ คาบตะกร้ามาแบบสง่างาม ไม่ทันดูเลยว่า นั่นคือตะกร้าที่ยายคำเก็บไข่เน่าไว้ จะเอาไปฝังกลบ กลิ่นเริ่มโชยเบาๆ แต่แม่แจ้ดันคิดว่า กลิ่นนี้ต้องเป็นกลิ่นความสำเร็จ พอถึงวันประกวด แม่แจ้ก็เดินขนไข่เน่าไปเต็มตะกร้า ระหว่างเดินผ่านหมู่บ้าน เด็กๆ และไก่บ้านอื่นๆ ต่างก็ร้องว่า แม่แจ้เว้ย กลิ่นเตะจมูกมาก แม่แจ้กลับคิดว่าพวกมันอิจฉา เมื่อมาถึงงานประกวด ไก่จากทุกบ้านก็ตั้งแถววางไข่ในตะกร้าสวยๆ บางตัวใช้ใบตองรอง บางตัววางไข่เป็นรูปหัวใจ ส่วนแม่แจ้ตะกร้าใบใหญ่ วางไข่กลิ่นฉุนสุดในงาน กรรมการที่เป็นลุงพุทธปราชญ์ไก่ ได้กลิ่นแต่ไกล ลุงพุทธเดินเข้ามาชะโงกดู ถึงกับถอยหลังสามก้าว โอ้ นี่มันไข่หรือระเบิดชีวภาพ เสียงฮาครืนทั้งงาน ไก่ทุกตัวมองแม่แจ้ด้วยสายตาสะใจ แม่แจ้ถึงกับอ้าปากค้าง หงอนตก คอเอียง น้ำตาไหลเป็นสาย ยายคำรีบวิ่งมาเช็คสถานการณ์ พอเห็นตะกร้า เอามือปิดปากแล้วร้องว่า บักแจ้ นั่นตะกร้าไข่เน่าเอาไว้ให้หลานฝังเมื่อวาน แม่แจ้ถึงกับหน้ามืด ล้มพับลงข้างตะกร้าไข่เน่า จบกัน ความฝันเจ้าแม่ไข่งาม